มาพี่น้องมากิน ทาร์ตไข่นำกันเนี่ยมา มา มากินทาร์ตไข่นำกันหิมาหิมา ตำบักแครอทก็มีหิมาหิมา ร้านก็ปิดแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของก็มีอ้อยไอ้เงี้ยมี พอตะมุตะมินี่แหละ หิมามากินตำแครอทนำกัน แซ่บหลายเผ็ดหลายแซ่บหลายนัวหลาย ครับ โอ้ย เปรี้ยวจนเข็ดฟัน เอามาจะมากินของหวานมาที่เนี่ย ป้าได้กินทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่ มันเป็นทาร์ตทาร์โตะเนาะ เอามาจิ้มกินกับครีม นี่ ครีมร้านอาลาดินเนี่ย อาลาจินเนี่ยมันแซ่บหลายเด้อพี่น้อง โอ้ย จะไปหากินไสก็บ่ได้ ครีมร้านนี่แซ่บ โอ้ยแซ่บ บ่เลี่ยน มันคือเหมือนกินกะทิเลย แต่มันไม่เลี่ยนไง นี่ อร่อย ปีนี้ของแพง ทาร์ตไข่ก็เล็กลง ให้ครีมมาเยอะๆหน่อย อยากกินครีมเยอะๆนี่นะ ครีมร้านนี่แซ่บเด้อพี่น้อง อุ้ยแซ่บหลาย อันปีนี้ได้กินทาร์ตไข่แล้วก็ว้ายมีแห้งตัว แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งนัว แซ่บ นี่ แซ่บหลาย นี่มันแซ่บน้ำครีมนี่แหละพี่น้องสตรอเบอรี่ก็แซ่บ กินแล้วก็สมาชิอาวาเซะแท้ ชีอาวาเซะ อันชีอาวาเซะนี่ คนสิมีความสุขได้เนี่ยมันต้องอะไรนะได้กินของแซ่บได้กินของอร่อยก็มีความสุขแล้วค่ะชีวิตอีฉันไม่มีอะไรมาก นี่ อร่อย อร่อยครีมอร่อยมาก มีขายที่ร้านอลาจินนะคะ เค้กอยู่ข้างๆร้านสตรอเบอรี่นี่แหละ ไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเหมือนที่นี่ ทาร์ตไข่เนี่ยแซ่บอีหลี แซ่บเลย แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว อร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แซ่บ อันทาร์ตไข่นี่มันอร่อยอ่ะ บอกร้านอลาดินว่า ทำไมคุณไม่ทำทาร์ตไข่อย่างเดียวขายโลด ถ้าหน้าไหนที่มันไม่มีสตรอเบอรี่เนี่ย คุณทำทาร์ตไข่นี่ขาย มันอร่อย ของที่มันอร่อยนี่ต้องทำ ของที่ลูกค้าชอบนี่ต้องทำ ของที่ลูกค้าไม่ชอบไม่ต้องทำ มันขายไม่ออก เนี่ยทำทาร์ตไข่นี่ขาย แซ่บ ไปให้อย่างสิกินข้าวด้วยป่ะเนี่ย เบิดจะแนวอยาก มีแต่ของอยากกิน มันความเครียดไง เปิดร้านแล้วก็ ตอนเปิดร้านเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความเครียดอ่ะ มันไม่ใช่สนุกนะ ของไม่มีขายต่างหาก ของคุณต้องรับมือกับลูกค้า บอกให้เขายังไง ให้เขา ต้องขอโทษขอโพยเข้าไป มันเป็นจั่งซั้น แบบ กินข้าวกับทาร์ตไข่นี่แหละมันแซ่บเด้ เป็นทั้งของหวานของมัน กินทั้งของหวานของคาว เอาอันนี้มาให้เบิ่ง กินทุกแนว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่อย่ากินเยอะนะ มันจะง่วง อันนี้ปลาชิราสึนะคะ ปลาเนี่ยดิฉันชอบกินมาก เวลามันขายแพ็คละ 500 เยนน่ะดิฉันจะซื้อ มันได้เยอะดีไง แต่ถ้ามันขายแพ็คเล็กๆหน่อยฉันไม่ซื้อหรอก มันน้อยเกิน เนี่ยเอามาโรยข้าวกิน เอามาโรยข้าวกินไง มันอร่อย นี่แหละ อร่อย แบบ แบบ กินไม่มีลำดับนะคะ ดิฉันอยากกินอะไรฉันก็กิน เพราะว่า ไอ้ปากเป็นแผล แผลในปาก มันแสบมาก มันเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแสบ แต่ ก็อยากกินตำแครอทไง มันบ่ส่วงนะ มันไม่สวะสว่าง มันก็อยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะ เออ ฉันก็รอมาหลายเพลาแล้ว แผลในปากตรงเนี้ย มันกว่ามันจะหาย กว่ามันจะได้ อันนี้มันก็ไม่ได้หายเท่าไหร่หรอกนะ แต่มันก็ดีขึ้นไง ดีขึ้นกว่าเมื่อ 2-3 วันก่อน 2-3 วันก่อนเนี่ย โห จะกินอะไรน้ำตาจะไหลค่ะ ก็เลยห่างหายไปจากการทำอัดคลิป เพราะว่ามันเจ็บลิ้น
ママ
มันเจ็บลิ้น
これさ、5年生の時着れるじゃん。
ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วนะคะ ก็ปิดร้านแล้ว แล้วมัดกล่องไปรษณีย์ก็เอาไปส่งแล้วก็เสร็จแล้วงานวันนี้ ก็วันหยุดยาวนะคะ หยุดยาวเซจินชิกิ ตอนนี้เป็นวันเซจินชิกิ วันฉลองบรรลุนิติภาวะนะคะ ของเด็กญี่ปุ่น อายุ 18 ถึง 20 ปี ก็แล้วแต่จังอำเภอไหนเขาจะจัดตอนอายุเท่าไหร่นะ ก็ ของก็ขายดิบขายดีค่ะ ไม่มีจะขาย ก็เป็นอย่างนี้แหละ เปิดชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว เนาะ ถอนหายใจ ถอนหายใจเฮือกๆ อ่ะ ไม่มีของจะขาย <laughs> นะ ต้องทำใจ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็กินข้าว ก็จะไปส่งไปรษณีย์แล้วก็เสร็จแล้ว เออ แล้วก็เตรียมนู่นเตรียมนี่ ไปเอากล่อง ขนกล่องมาพับ ทำนู่นทำนี่ ทำเดินหน้าต่อไป เอาที่มันผิดมันพลาดมันไม่ดีมันไม่งามยังไงก็กองไว้ตรงนี้ กองมันไว้วันนี้ กองไว้ตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้วันนี้จากชั่วโมงนี้นาทีนี้ไปเราก็ทำให้มันดี พรุ่งนี้เราก็สู้ใหม่นะ ก็กินข้าว กินให้มันอิ่มหมีพีมัน กินสุอันสุแนว ตอนนี้มันก็บ่าย 2 เนาะ กินไปโลด ก่อนจะถึงเวลานอนก็นู่นน่ะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนู่นน่ะ ก็ มันก็จะได้ใช้พลังงานไป ตอนเย็นก็กินน้อยๆหน่อยนะ ฉันก็กินข้าวประมาณนี้แหละ แก่แล้วกินเยอะไม่ได้หรอกข้าวหรอกนะ จริงๆเป็นคนชอบกินข้าว ไม่ชอบกินซี้น ไม่ชอบกินเนื้อนะคะ แต่ว่ามันกินเยอะไม่ได้ มันย่อยยาก ก็พอประมาณนะ กินข้าวแล้วก็ไปทำงานกัน วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย